ปืนใหญ่แบบลากจูง D สามสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร หรือที่รู้จักในชื่อรัสเซียว่า สอง เอ หนึ่งแปด เป็นหนึ่งในปืนใหญ่สนามที่มีชื่อเสียงที่สุดของสหภาพโซเวียต ถูกออกแบบในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ และถูกนำเข้าประจำการจริงในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จุดเด่นที่ทำให้ปืนรุ่นนี้แตกต่างจากปืนใหญ่แบบอื่นๆ คือแท่นยิงแบบขาตั้งสามขา Tripod Carriage ที่สามารถกางออกเป็นวงกลมทำให้ปืนหมุนได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งถือว่าล้ำสมัยมากในยุคนั้น บทบาทหลักของ D สามสิบ คือการยิงสนับสนุนระยะไกลแบบ Indirect Fire แต่ก็สามารถยิงแบบ Direct Fire ต่อเป้าหมายภาคพื้นได้ในสถานการณ์จำเป็น ระยะยิงสูงสุดของปืนรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร และหากใช้กระสุนชนิดพิเศษแบบ Rocket Assisted ระยะยิงจะไกลขึ้นอีกทำให้มันเป็นอาวุธสนับสนุนที่มีความยืดหยุ่นสูง ระบบบรรจุกระสุนของ D สามสิบ เป็นแบบบรรจุด้วยมือยิงกระสุนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ได้หลายรูปแบบทั้งกระสุนระเบิดแรงสูง HE กระสุนควัน กระสุนส่องสว่างไปจนถึงกระสุนต่อสู้รถถังอ่อนเกราะ อัตราการยิงของปืนนี้ประมาณ หกถึงแปด นัดต่อนาทีเมื่อทำงานด้วยพลประจำปืนที่มีประสบการณ์ ประสิทธิภาพดังกล่าวมาจากระบบถอยหลังแอร์และการสะบัดที่แข็งแรงและไว้วางใจได้ D สามสิบ มีน้ำหนักประมาณ สามจุดสอง ตันมักถูกลากจูงด้วยรถบรรทุกทางทหาร รถหุ้มเกราะเบาหรือรถอเนกประสงค์ความเร็วในการเตรียมปืนเข้าสู่ตำแหน่งยิงค่อนข้างเร็ว ใช้เวลาเพียงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเมื่อกางขาทั้งสามออกปืนจะมีความมั่นคงสูงและสามารถเปลี่ยนทิศทางการยิงได้ทันทีโดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายฐาน D สามสิบ ถูกใช้ในสงครามและความขัดแย้งทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานซีเรียอิรักสงครามอิหร่านอิรักความขัดแย้งในแอฟริกาและความขัดแย้งภายในประเทศอื่นๆอีกมากมายสิ่งที่ทำให้ปืนรุ่นนี้ได้รับความนิยมคือความทนทาน ใช้งานง่าย และบำรุงรักษาน้อยทำให้กองทัพในประเทศกำลังพัฒนามักนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย แม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายสิบปีแต่ D สามสิบ ก็ยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก บางประเทศได้พัฒนาเป็นรุ่นติดตั้งบนรถบรรทุกเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและความอยู่รอดในสนามรบ ขณะที่รัสเซียเองก็มีโครงการอัปเกรดระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ปืนใหญ่ D สามสิบ จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของอาวุธปืนใหญ่โซเวียตที่เรียบง่ายแต่เชื่อถือได้ และยังคงเป็นกำลังสำคัญในหลายกองทัพจนถึงปัจจุบัน